อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ้า เช้านี้เป็นเช้าวันแรกนะคะของการเริ่มใช้เซตหน้าใสของพี่นุชเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่หยุดใช้มา 31 วันด้วยกันนะคะ สำหรับสกินแคร์หน้าใสในตอนเช้านะของพี่นุชก็ จะเริ่มต้นด้วย ลูกค้าเรียกรัวๆเลย จะเริ่มต้นด้วย JK เซรั่มนะคะ เซรั่มหัวเชื้อสลายฝ้าให้หน้าเด้งเด็กนะคะ กระตุ้นคอลลาเจนให้หน้าเด้งเด็กนะ เริ่มต้นเหมือนกับตอนกลางคืนค่ะ ยามเช้านะคะ 3 หยด แล้วก็นวดวนเป็นวงกลมนะคะ ให้ทั่วใบหน้า 1 ขวดนะคะ เห็นขวดเล็กๆแบบนี้นะคะ ใช้ได้ 1 เดือนนะ เพราะว่า เนี่ย แค่ 3 หยดเขาก็เกลี่ยได้ทั่วใบหน้าแล้วนะคะ แล้วก็เหลือลงมาถึงคอได้เลยเนี่ย นะ พอเนื้อเซรั่มบางเบานะ แล้วก็ ไม่เหนียวเนอะหนะ ซึมเข้าสู่ผิวได้รวดเร็วนะคะ แล้วก็กระตุ้นผิวด้วยการตบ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 นิดนึง เป็นการปลุกผิวให้ตื่นนะคะ รอบดวงตาเราก็ลากออกเหมือนเดิม และหลังจากนั้นนะคะ ก็ตามด้วย ไข่มุกผสมบัวหิมะนะคะ แล้วก็ตามด้วย กันแดดไข่มุกผสมบัวหิมะนะ เห็นไหมคะ เนื้อครีมของแท้เกรด A นะ มันจะพอทาปุ๊บ มันจะซึมลงสู่ผิวเลย เห็นไหมคะ ซึมลงสู่ผิวได้แบบง่ายมากนะ ไม่เหลือเป็นคราบขาว เป็นแป้งค้างอยู่บนผิวนะคะ เนี่ย อย่าลืมทาคอด้วยนะจ๊ะ และหลังจากนี้ก็คือเป็น ครีมกันแดดไข่มุกผสมบัวหิมะ เดี๋ยวพี่นุชแต่งตัวก่อน แล้วก็เดี๋ยวลงไปทากันแดดกันข้างล่างนะคะ ที่ทำงานนะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงจ้ะ ชะแวบแอบลงมาข้างล่างแล้วนะคะ แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะลงครีมกันแดดขอ ทานตัวนี้ก่อน คอลลาเจน แล้วก็วิตามินซีจากอาเซล่าเชอรี่นะคะ แล้วก็วิตามินรวม กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในร่างกายแล้วก็ ช่วย ป้องกันโควิดด้วย 1กระปุกนะคะ มี 60 เม็ด 350 บาท ใครสนใจทักถามพี่นุชได้นะ ให้ผิวขาวใสเด้งเด็กด้วย แล้ว เราก็จะมาทำการทาครีมกันแดดไข่มุกบัวหิมะให้ดูนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ใช้มา31 วันแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่นุชทาให้ดูครึ่งหนึ่งก่อน ครึ่งหน้า คุณสมบัติของเขาก็คือช่วย ปรับสีผิวนะให้1ระดับนะคะ ปรับสีผิวเราให้กระจ่างใสขึ้น1ระดับ ลูกค้าตามตุ้งดิ่งตุ้งดิ่ง จะใช้มือเกลี่ยหรือจะใช้พับเกลี่ย หรือจะใช้เป็นแปรงแบบพี่นุชนี่ก็ได้นะคะ แล้วแต่คนสะดวกนะ สะดวกแบบไหนทำแบบนั้นเลยนะคะ เห็นไหมเนี่ย แตะออกมาแป๊บเดียว <laughs> แตะออกมานิดเดียวนะคะ ทาได้ทั่วหน้าเลยเห็นปะ เอ้ย ทาได้ครึ่งหน้าเลยเห็นปะ ไม่ต้องใช้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครีมกันแดดเนี่ย กระปุกหนึ่งเนี่ยจะใช้ได้2เดือนเลยนะคะ2เดือน 2เดือนกว่านะ แล้วแต่ปริมาณใครทาเยอะทาน้อยนะ อย่างพี่นุชเนี่ยพี่นุชจะชอบ พอทาทั่วแล้วเนี่ยก็จะเน้นในจุดที่ เขาเรียกอะไรเนี่ยบริเวณเนี้ยที่มันจะโดนแสงเยอะๆ แล้วก็ในจุดที่พี่นุชมีปัญหาเกี่ยวกับรอย เคยมีปัญหาเกี่ยวกับรอยฝ้ารอยอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะคะ ขออนุญาตดูกระจกมุมนี้นะ <laughs> ดูในโทรศัพท์มันไม่ค่อยชัด เพราะว่าตอนนี้กล่องเนี่ยกล่องมันตั้งอยู่หลังอันนี้มันบังแสงนะคะ มันทำให้เห็นหน้าพี่นุชไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ พอดีกล่องเยอะจะย้ายกล่องออกก็กระไรอยู่ นี่ เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมข้างนี้ไม่ได้ทา ข้างนี้ทา เห็นไหมคะ มีความนวลเนียนแตกต่างกัน หนึ่งระดับเห็นชัดเจนเลยเนาะ เดี๋ยวลองกล่องออก จะเห็นขาวชัดขึ้นไหม นิดนึงเนาะ เห็นปะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทากับฝั่งที่ทาแล้วเห็นไหมคะ เขาจะปรับสีผิวให้เราระดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาลงให้ เหมือนกันทั้งสองข้าง เห็นไหมคะเนี่ยแต้มนิดเดียวไม่ต้องแต้มเยอะ กระปุกหนึ่งนะคะ 100 บาทใช้ได้2เดือนคุ้มมากๆเลยนะคะ ทาหน้าแล้วอย่าลืมคอด้วยนะคะ พี่นุชเน้นย้ำตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นครีมบำรุงหรือครีมกันแดดก็ห้ามลืมคอนะคะ <coughs> เท่ากันแล้วเห็นปะ แล้วหลังจากนี้ก็สามารถที่จะลงรองพื้นหรือว่า แต่งหน้าได้เลยนะคะสำหรับคนที่แต่งหน้าบางๆเบาๆก็ลงแป้งแล้วก็แต่งหน้าตามปกติได้เลย หรือสำหรับคนที่ชอบ ลงรองพื้นก็สามารถลงรองพื้นต่อได้เลย เขาจะช่วยทำให้รองพื้นเราเนี่ยติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่งหน้าเนี่ย รอบเดียวสวยยันเย็นเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวก็ พี่นุชไปแต่งหน้าต่อก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ยามเช้านะคะ ก็จะมีลงสกินแคร์2ตัวก็คือ JK Serum แล้วก็ ไข่มุกผสมบัวหิมะนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ตามด้วยครีมกันแดดแบบนี้นะคะ แล้วก็แต่งหน้าตามปกติได้เลย